Power Supply วัตต์สูงกินไฟมากกว่าจริงหรือไม่คำตอบคือไม่จริงไม่จริงยังไงไปดู เฉลยกันตั้งแต่ต้นรายการเลยนะฮะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า Power Supply วัตต์สูงเนี่ยจะกินไฟมากกว่า Power Supply วัตต์ต่ำจริงหรือไม่นะฮะจากที่หลายๆคนบอกกันในกลุ่มหลายๆเทพบอกกันมาว่าถ้าเกิดใช้ Power Supply วัตต์สูงเนี่ยค่าไฟแพงแน่นอนนะครับเรามาดูกันเลยอย่างแรกเลยคลิปนี้จะเสียงดังนิดนึงนะเพราะว่ามันมีเครื่อง load tester วางอยู่ตรงนี้ข้างๆผมก็เปิด เจ้าตัวโหลดตัวนี้นะครับแล้วก็เซตให้เจ้าตัวเครื่องนี้นะครับเปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์จำลองของเรานะครับดึงไฟที่100วัตต์นะฮะ ดึงไฟที่100วัตต์เรามาดูกันนะฮะนี่นะครับเห็นไหมครับว่ามันดึงไฟอยู่ที่ 100.8 วัตต์ตอนนี้ แล้วปลั๊กผนังนะปลั๊กที่เสียบ power supply ของเรากินไฟอยู่ที่113วัตต์นะครับอันนี้เป็น power supply 300 วัตต์แกะมาจากเครื่องแบรนด์ธรรมดาธรรมดาเลยนะสียังเป็นแบบนี้อยู่เลย จะแสดงให้เห็นว่าเจ้าตัวนี้นะครับกินไฟปกตินะครับถือว่าปกติถูกต้องไหมคอมกินไฟ100วัตต์ปลั๊กผนังต้องกินมากกว่าตอนนี้กินอยู่112วัตต์ ทีนี้ เรามาดูที่ power supply วัตต์สูงๆกันบ้างดีกว่านะครับเจ้าตัวนี้ 1,000 วัตต์นะ 1,000 วัตต์มันต้องกินไฟมากกว่านะครับจากที่เทพทั้งหลายบอกมาเดี๋ยวเราปิดเจ้าตัวเครื่อง load tester ตัวนี้ก่อนนะครับถอดเจ้าตัว power supply ตัวนี้ออก เอาไปโยนเก็บไว้แล้วก็เอาตัวนี้เสียบเข้าไป เราต้องทำผ่านกล้องนะครับมันเป็นสิ่งที่ท้าทายกว่าปกติประมาณ 20% เสียบเข้าไปปุ๊บ ดูซิมันจะกินไฟมากกว่าเดิมไหมผมขอ on โอเคคอมจำลองเรายังกินไฟ100วัตต์อยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ วัตต์มิเตอร์ครับ111 110วัตต์ สรุปได้ว่า power supply วัตต์สูงกว่าไม่ได้กินไฟจากบ้านเรามากกว่านะครับถามว่า มันต่างกันมันยังต่างกัน1วัตต์ถามว่าทำไมมันต่างนะครับส่วนที่ทำให้การกินไฟต่างกันใน power supply แต่ละรุ่นก็มีนะครับแต่ผมจะพูดถึงในคลิปต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ 80 plus เรื่องของ load curve เรื่องของการออกแบบภายในเรื่องของอะไรแบบนี้ที่ทำให้กินไฟต่างกันมันมีจริงนะครับแต่ไอ้ตัวเลขหน้ากล่องเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันจะกินไฟมากกินไฟน้อยนะครับเพราะว่า power supply เนี่ยจะกินไฟตามที่คอมพิวเตอร์เราร้องขอนะครับคอมพิวเตอร์บอกจ่ายไฟต้องการไฟ100วัตต์นะครับ power supply ก็จะดึงไฟจากผนังไปเนี่ยแค่100วัตต์100วัตต์กว่าๆนะครับรวมการสูญเสียในตัวมันนะไม่ได้หมายความว่าคุณจะใช้ power supply วัตต์สูงแล้วคุณจะกินไฟมากกว่าเดิมประมาณนี้สำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ได้ที่ Facebook YouTube แล้วก็เว็บไซต์ redfishheaven.com สำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์สวัสดีครับ